สวัสดีครับ ผมลูกชายคุณโอ๊ตเพชรพันปี ผมรู้รายละเอียดทุกเรื่อง และมีหลักฐานบางอย่าง ยืนยันว่าที่ถูกหวย 24 ล้านไม่ได้ถูกจริง เป็นการเซตกันขึ้นมาเพื่อการตลาด โดยมีหงทองเป็นผู้นำเงิน มามอบเป็นส่วนหนึ่งของคอนเทนต์ โดยที่มีคุณแม่ผมร่วมด้วย และอาจารย์รินลดา หมอดูพยากรณ์รู้เห็นเป็นใจมาก่อน แนะนำแม่ผมให้ฝันเป็นเรื่องเป็นราว แล้วบิ๊กเอ็มมาเกี่ยวข้อง จะได้โปรโมทเพื่อการตลาดมากขึ้น สวัสดีครับ ผมลูกชายคุณโอ๊ตเพชรพันปี ผมรู้รายละเอียดทุกเรื่อง และมีหลักฐานบางอย่าง ยืนยันว่าที่ถูกหวย 24 ล้านไม่ได้ถูกจริง เป็นการเซตกันขึ้นมาเพื่อการตลาด โดยมีหงทองเป็นผู้นำเงิน มามอบเป็นส่วนหนึ่งของคอนเทนต์ โดยที่มีคุณแม่ผมร่วมด้วย และอาจารย์รินลดา หมอดูพยากรณ์รู้เห็นเป็นใจมาก่อน แนะนำแม่ผมให้ฝันเป็นเรื่องเป็นราว แล้วบิ๊กเอ็มมาเกี่ยวข้อง จะได้โปรโมทเพื่อการตลาดมากขึ้น ซึ่งคุณรินทำคลิปรับเงิน 6 ล้านที่โรงงานคุณแม่ผม โดยจะนำคลิปมายืนยันว่าถูกจริง คุณลีน่าจังก็รู้ว่าไม่ถูกจริง ทำหน้าที่รับจ้างคอยเชียร์คอยชม จะมีหน้าที่คอยด่า เขาจ้างคุณ คุณก็ทำเพื่อเงิน คุณก็พูดไปเรื่อย ส่วนหงทองมีหน้าที่ไปฟ้องคุณณวัฒน์100 ล้าน จากนั้นคุณรินได้มีการนัดแนะหงทองและมิสแกรนด์เรื่องบิ๊กเอ็มแม่ผมไม่เกี่ยวข้อง เรื่องของบิ๊กเอ็มอาจารย์รินพามา ถ้าจะให้หาความบริสุทธิ์ให้บิ๊กเอ็มอาจารย์รินต้องรับผิดชอบเองนะครับ เรื่องนี้เป็นความจริงและมีหลักฐาน ถ้าทุกคนตอนนี้ออกมาสารภาพทั้งหมดด้วยความเคารพ สุดท้ายนี้ ผมยินดีให้ความร่วมมือกับผู้เสียหาย ผมขอไม่อยู่ข้างใครทั้งนั้น ผมอยู่ข้างความจริง แม่ผมมีส่วนผิด ผมก็ต้องพูด ขอร้องทุกคนที่รู้เห็นออกมาพูดความจริงด้วยครับ เรื่องนี้ทำให้มีบางคนขุดคุยเรื่องของครอบครัวของคุณพ่อผม คนรอบข้างผม และตัวผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ ผมเสียใจมากที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ในฐานะลูก ผมยอมรับไม่ได้เช่นกัน ผมขอยืนยันว่า 24 ล้านนี้ไม่ถูกจริงครับ ผมขอยืนยันว่าทั้งหมดที่ผมพูดเป็นความจริงครับ
ครับ